สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมมาแต่เช้าเลยครับวันนี้ผมมาที่ Impact Arena ครับผมเพราะว่าวันนี้นะฮะมีงาน Bangkok Auto Salon และที่แบบว่าญี่ปุ่นอ่ะเขาเอารถแบบ ซิ่งเจ๋งๆอ่ะมาโชว์กันนะครับ ผมเห็นแวบๆนะครับมีรถ Supra ด้วยครับ Supra ที่เป็นรถ D1 รถ drift อะครับ เอามาโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวข้างในนะครับเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมมาตั้งแต่เช้าเลยอ่ะคนจะได้ไม่เยอะเราก็จะได้มีเวลาถ่ายสักนิดนึงนะครับผม นะครับ เข้ามาแล้วครับทุกคนครับอันนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากวันนี้ครับ โอ้ยโคตรอลังการ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถแต่ละคันวันนี้ของญี่ปุ่นที่เขาเอาเข้ามามีคันไหนบ้างนะครับผม นี่คันนี้เลย เฮ้ย GR Supra A90 เหลืองอ๋อย นี่ครับโอ้โหกระบะ ครับมีบูทล้อด้วยนะครับบูทล้อ เนี่ย สีโหดมาก นะครับดูสีอะ สียังโหดอะ อันนี้ครับคันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ GTR 35 part ทรงนี้นะครับมีอยู่สำนักเดียวครับคือ Top Secret นะครับผม สีทอง Candy Gold ครับผม เครื่องนะครับเป็นเครื่องเดิมๆนะครับปรับจูนโดยสำนัก Top Secret ท่อไอเสียก็เต็มระบบนะฮะตัวนี้ไทเทเนียมนะครับผมชุดแต่ง M17 นะครับ Body Part ช่วงล่างครับปรับจูนโดย Top Secret อีกเช่นเดิมนะครับผม เจ๋งเลยอ่ะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับสำนัก Top Secret เนี่ยครับ โหดูโป่งหลังดูโป่งหลัง โป่งหลังอุ้ย นะฮะ โอ้โหสื่อเพียบเลยสื่อเพียบ <laughs> โอ้ยสื่อเพียบ Liberty Walk R35 สีฟ้าสดใส โอ้โหเห็นท่อแล้วแบบ โอ้โหเห็นท่อแล้วเหงื่อตกเลยอ่ะดูดิ เห็นท่ออย่างเงี้ยครับผมว่า โอเค ราคาต้องแบบ เยอะมากแน่ๆเลย สไตล์ Liberty Work นะครับมันก็ต้องแบบ เนี่ยฮะมันต้องดันๆเข้าไปหน่อย ฮะออฟลึกๆนิดนึง เฮ้ย โอ้โหมีแข่ง RC ด้วยครับผม
แล้วมันจะทำให้เราเล่นเป็นได้เร็ว
โอ้อย่างนี้ต้องไม่พลาดแน่นอนครับ
พูดถึงงานนี้
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ว่างหรืออะไรเข้ามาก็ อยากเข้ามาเล่นมาลองก็ที่สนามตรงฝั่งประเวศก็มีครับ
ใช่ค่ะ
นี่อุตส่าห์หนีจากทามิยายังมาเจอรถ drift อีกนะเนี่ย
อากาศดีมากเลยนะคะที่นี่
ผมหนีพวกของเล่นอะไรพวกนี้นี่ไม่พ้นเลยครับ
เราจะเล่นเน้นเล่นตอนกลางคืน
เนี่ยครับมาแล้วมาแล้วทิ้งโค้งสัดโค้งสัดโค้งไปไป
ไฟฟ้าที่เราเห็นนำใน
สวยสวย
ตอน สนามตรงนั้นคือมันสวยมากๆถ่ายรูปออกมาสวยมากอยากให้ทุกคนเข้าไปชมกันนะคะที่นั่น
สวย สวย
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
มาห้าก็ดี
Better
โอ
นะ
believe in your mind, 'cause it's
้ มีอะไรขายด้วยฮะ
ให้ขายแข่งถูกต้องไหมคะ ขอบคุณมากๆเลย
โหลายชอบผมชอบลายนี้จังเลย
วันนี้หลายคนเพิ่งมา body เท่มากเลยนะ
ใช่ นี่ body
เนี่ยมีล้อ
แต่ละคันนี่คือมันไม่ได้สีเดียวเนาะมันหลายๆสี
บอดี้ Rx7
อันนี้ต้องสั่งทำนะคะ วันนี้เราก็มีบูธทำ body รับทำ body บูธนู้นเลยค่ะโมเดลขับไทยแลนด์นะคะ
R32
อยู่ด้านหัวมุมเลย
สนนที่ราคา 11,500 บาทนะครับสำหรับคันนี้
เข้าไปสอบถามดูวิธีการทำได้เลย มีสีตัวอย่างแต่อยากได้ body รถเราจริงๆ สั่งได้เอาไว้โชว์ที่บ้านได้
โอ้โหสวยเว้ย
ใช่สวยนะพวกเนี้ย
ใช่ แล้วถ้าจะเอาไว้โชว์
สวยเว้ย
เอาไปวางเฉยๆอ่ะ ไม่ได้ เรามีร้านรับทำตัวอีกด้วยวันนี้
ล้อดิฟครับ ล้อดิฟ
ก็เอาสั่งที่เขาทำได้เลยนะคะว่าจะเอาไปเท่าไหร่ รับทำหมดครบวงจรเลย
มีของทามิยามาไหมเนี่ย เดี๋ยวผมพาเดินดูก่อนนะครับ นี่แต่โมเดลครับอันนี้ โมเดล โอ้นี่ครับ
เขาอยากแข่งหรือเปล่า
เคส GR86
เพิ่งกินข้าวเสร็จด้วยค่ะ แอบไปกินข้าวมาด้วย
โอ้มุมนู้นน่าสนใจมากครับมี รถ Initial D ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นของหายากเลยนะครับในตอนนี้ ทุกคนครับมุมนี้เหมือนกันครับรถสายเหลือง อูนะแจ่มนี่ว่า โดยสำนัก AZC นะแจ่มนี่เองเนี่ยนะ ครับสวัสดีครับนะ
มึงไปรังแกพี่เขาทำไมไม่น่าโดน
นะคุณนิ่งนะคุณนิ่งเหลือเกิน <laughs> นะแจ่มครับ สวยว่ะ นี่เลยครับทุกคนครับในสไตล์นี้ นะครับกำลังเป็นที่ฮิตอยู่กันในวงแคบๆของประเทศไทยเลยเขาเรียกว่าโบโซโซกุครับผม แนวยังกี้ญี่ปุ่น กันชนหน้ายื่นๆนะครับผมไอ้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ที่เขาลองพื้นมานะ กันชนหน้าครับลิ้นหน้า โหยื่นมาแบบนี้เลยอ่ะประมาณ เกือบเมตรนะครับผม นะครับสไตล์การแต่งนี้เขาเรียกว่าสไตล์โบโซโซกุหรือว่า ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกกันยังไงแต่ว่ามันคล้ายๆกับยังกี้ญี่ปุ่น โชว์พวกหม้อน้ำโชว์อะไรอย่างเงี้ยฮะรถเหลี่ยมๆทรงแบบโอเวอร์นิดนึงนะครับผมทุย ลิ้นพันนะครับ อันนี้เป็นท่อ นะ สูงมาก ถ้าเทียบกับเนี่ยฮะ เลยหัว โคตรสูง ญี่ปุ่นจ๋าไปเลยครับอันนี้ เดินมาสักพักนะครับในที่สุดผมก็เจอคันนี้ครับ ผมมางานเนี้ย เพื่อดูคันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมนี่ครับนี่คือไฮไลท์ของงานเลยนะครับผม โอ้ ไม่คิดว่าจะเจออยู่ตรงนี้ A90 GR Supra D1 รถดิฟ ของ นักแข่ง D1 นะครับผม อันนี้เลย โอ้นี่ครับ ลายสีม่วงตัดกับสีแดงแดงอมทอง แดงแบบไอรอนแมนอะ A90 GR Supra D1 Grand Prix นะครับผม นี่ครับ หลังเน้นๆ ข้างหลังเจาะนะครับตามสไตล์รถดิฟ หลังต้องเบาหน้าต้องหนัก โอ้โหแต่ผมชอบโป่งล้อมากเลยอ่ะ คือแบบมันดูอวบอิ่มทั้งหน้าทั้งหลังมันดูรถเป็นกลมไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสี เจนที่2นะครับเจนแรกเขาเนี่ยมันจะเป็น เขียว กับม่วง มันจะเป็นเหมือนอีวาในการ์ตูนนะครับผม อันเนี้ยมันน่าจะเป็นใน The Movie 3.0 หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดู
綾波を返せ。せめて綾波だけは絶対助ける。聞きなさい、シンジ君。誰かのためじゃない。あなた自身。
นะครับผม อันนี้คือเป็นเจนตัวที่2นะครับ ตัวแรกเนี่ยเขาจะเป็นเขียวม่วง อันนี้เป็นแดงม่วง เครื่องนะครับเป็น 2J นะครับ ตัวนี้ เป็น 2J ครับ ยกเครื่องเดิมจาก BM ออกนะครับ วางด้วย 2J แล้ว นี่ครับมีบอกด้วย โอเค คือคันนี้แบบสุดแล้วอ่ะ สำหรับ รถดิฟสวยมากนะครับผม Supra A90 ต้องบอกว่าสวยมากๆครับทุกคนครับสวยจริงๆถ้าเกิดผมมีโอกาสได้ไปดูแข่ง D1 นะ โอ้จะแจ่ม สักวันผมจะต้องมีโอกาสได้ไปดูแข่งรถ D1 ให้ได้เลยคอยดู คือแบบมันสวยมากอ่ะ มุมนี้นี่ท้าย2คันนี้มองยังไงเนี่ยก็ญี่ปุ่นจ๋าชัดๆเลยนะครับผม R32 กับ Rx7 ตรงนู้นมี NSX ครับ นี่ครับ Rx7 ญี่ปุ่นจ๋าเลยครับอันนี้ พลาดไม่ได้ต้องมีสาวญี่ปุ่นนี่ครับ ครับต้องไม่พลาดนะครับซุ้มญี่ปุ่นต้องมีนักเรียนญี่ปุ่น โอ้ EVO ครับ EVO 5 ญี่ปุ่นยุ่นไปเลยครับอันนี้ ส่วนอันนี้ Supra A80 มาพร้อมกับเสาไฟญี่ปุ่น เสาไฟญี่ปุ่น โอ้โห คนทำบูธเนี่ยเข้าใจทำนะคือมันทำแบบเหมือนให้อยู่ในแบบวิ่งอยู่บน street อะ Japan street อะ
張り詰めた空気ほどくひだが揺らり、降るより早く浮上する世界、掴んで離さないベッドと朝。引きたてのコーヒー。
สำหรับบูธนี้นะผมต้องถือได้ว่าเขาจัดบูธสวยจริงๆนะครับผม อารมณ์ญี่ปุ่นเลยนะครับ อย่างที่จอดอยู่เนี้ยครับ Supra A80 นะครับผม อยู่ใน เหมือนกับเขาจัดตรงเนี้ยเป็นคล้ายๆกับเป็นถนนเป็นทางด่วนนะครับผม อารมณ์แบบ Japan Street เลยอ่ะ เจ๋งมากนะครับ สวยบูธนี้สวย ถ้าให้10ก็เต็ม10เลยนะครับ
อ๋อโอเค แล้วผมคิดว่าที่ผมพูด
อันนี้นะครับก็มีการนะครับ
ความ จริงเลยนะ
ให้เล่นเกมจาก GT5
ผมคิดว่าไอ้พวกจอเนี่ย
นะครับผม
ที่เขมรผมว่าถูกกว่า อ๋อใช่ พวกจอคอมแล้วก็ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมก็เลยถามว่าไอ้ PlayStation เนี่ย
โอ้โหชนกระจายเลย
มัน
นอกจาก GT แล้วนะครับ ยังมี Assetto Corsa ด้วยนะครับ เห็นนี่ไงนี่ไงผมจำฟอร์มได้ เดี๋ยวไว้วันไหนเดี๋ยวผมจะ cast เกม Assetto Corsa นะครับผม เนี่ยครับ เก้าอี้ครับผมของ ดอฟ นะฮะเนี่ยฮะ เก้าอี้โยกนะครับผมนี่ มีแบบนั้นด้วยนะ นี่แบบนี้ก็มี เอาละครับผมยังไงก็คลิปนี้นะครับ พามาดูครับ Bangkok Auto Salon นะครับผมปี 2022 ครับ เจอกับสุดยอดรถนะครับผมนี่ญี่ปุ่นเขาเอามาโชว์ครับผมหากชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมก็เดี๋ยวรอบหน้าผมพาทุกคนไปดูอะไรเจ๋งๆนะครับ ก็คอยติดตามกันนะครับอันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับผมนี่
張り詰めた空気ほどくひだが揺らり、降るより早く浮上する世界、掴んで離さないベッドと朝。